เออประตูให้อ่าอ่าจะได้ลงง่าย
ขอบคุณมากค่ะ โอ้โห
อืมเจ้าของรถบริการ
อืมเราก็มาถึงแล้วนะคะ
ๆระวังพร้อมพร้อมแล้วค่อยไป
แอบไม่ได้เลย
โอเค พร้อมหรือยังครับ
ครับ
พร้อมแล้วไปนะไป
วันนี้เราก็เดินทางมามอบผ้าห่มให้กับผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านสรศรีนะฮะ
บ้านผู้ป่วยติดเตียงเนาะมาถึงที่แล้ว
เขาพิการเนาะใช่ไหมพี่เสือ
ครับ
พิการนะคะที่เดินไม่ได้ป้าก็มาเอาผ้าห่มมามอบให้นะคะ
ที่ขยับลุกนะลุกไม่ได้เลย
เป็นมานานหรือยังเป็นเส้นโลหิตเหรออ๋อครับแถบนี้เป็นแถบนี้มันจะลงแถบนี้เป็นแถบนี้จะลงแถบนี้
ที่ผมประชาสัมพันธ์ว่าเสียชีวิตตอนนั้นแล้วฟื้นครับ
อ๋อเหรอ
ฟื้นเลยถึงทุกวันนี้
อ๋อ
ครับปาฏิหาริย์มีจริงครับ
เคยเสียชีวิตแล้วฟื้นขึ้น ไปเจออะไรไหมคะที่ตรงนู้น
พูดไม่ได้พูดไม่ค่อย
พูดไม่ได้ครับ นี่ก็ไปบ้านผู้ใหญ่ที่มาทำให้
บ้านได้ไหม
ที่มาทำให้
อ๋อ มาต่อเติมให้
ป้ายให้เรียบร้อย
เมื่อก่อนเมื่อก่อนนอนอยู่ตรงนี้ครับเมื่อก่อนนอนอยู่ตรงนี้แล้วก็มาอยู่ตรงนี้ครับประธานที่ด้านในนะครับ
ห้องน้ำมีอะไรดีขึ้นผู้ใหญ่อยู่เลยค่ะ
มามอบเลย
ก็เดี๋ยวผ้าห่มพินิจ
อันนี้แม่บ้านเนาะ
อ่า
นะครับไปฟังน้องก็ได้ครับมาอยู่จะได้ป้าครับขยับเข้าไป
มาป้าป้าเข้ามา
ผู้ใหญ่เลยค่ะอยู่ก่อนเลยอ่าผู้ใหญ่เป็นผู้นำหมู่บ้านก็ค่ะเออชาวบ้านมอบให้ผ้าห่มกันหนาวค่ะ
พูดไม่ได้
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะค่ะ
อ่า
พูดไม่ได้ขอบคุณครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ดูป้ายดูป้ายชื่อชื่ออะไรดูป้ายเลย
อันนี้ อันนี้มันเป็นนางอ่ะ
คุณแม่เขา
สมเพิงมารุน
อันนี้สมเพิง
สมเพิงมารุน
สมเพิงวารุณ
มารุนมา
มารุน
มารุน
อันนี้ชื่อแม่เหรอ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
พี่ใหญ่ถอนดูป้ายเลยก็ได้
ในรุ่นพี่รุ่น
สองซูมด้วยมือข้างหนึ่งอ่ะเออ
รุ่นเดียวกับน่าจะ
ถ่ายคลิปถือมือข้างเดียว
อุ้ยสี่สิบกว่าเองเหรอ
สี่สิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ
โอ้
ก่อนพี่อ่ะ
ตอนพี่สองปีประมาณนี้ครับพี่เท่าไหร่ห้าสิบแล้วพี่อะ
สี่สิบห้าปีนี่แหละ
น่าจะประมาณสี่สิบเจ็ดเลยพี่
ใช่ประมาณนี้
สี่เจ็ดเนาะ
สี่สิบเจ็ด
เอารุ่นเดียวกันนี่
เอาเหรอ
รุ่นเดียวกันนะเหรอ
เอาสี่เจ็ดแล้วนี่
อ๋อ
โอ้สวัสดีครับ
เพิ่งสี่สิบเจ็ดเองเหรอฮะเพิ่งสี่สิบเจ็ดเองเหรอ
สี่เจ็ดเองค่ะ
ตอนนั้นที่พี่นี่มาสร้างค่ะโอ้ยลุงตีภารกิจลุงว่าจะมาช่วยหลังนี้แหละค่ะลุงว่าอยากมาอยู่แต่ว่าไม่ได้มา แต่ว่า FC ลุงป้าก็มาช่วยเหมือนกันค่ะ
ภาระทั้งหมดก็อยู่
มาช่วยค่ากับข้าวค่ะค่ะ
ผู้หาข้าวเลี้ยง
เอ้านี่แม่เหรอ
ครับแม่ครับแม่
โอ้ผมว่าเมื่อกี้นึกว่าไม่ใช่แม่ นึกว่าแม่บ้าน
แม่ครับแม่แม่
อ๋อเป็นคุณแม่ คุณแม่สังวาน
อยู่เลยล่ะ
คุณแม่สังวานมาลุนนะฮะ
ครอบครัวบ่า
มีภรรยาไหมครับ
เคยมี เคยมีเคยมีครับ
เคยมีโอเค
เคยมีเพิ่นเป็นแล้วนี่แหละเขาเรามาส่งให้แม่
โอเคครับครับไม่เป็นไรเนาะ
อืมไม่เป็นไรเป็น
เราชีวิตต้องสู้นะ
อ่ามรสุมชีวิต
โอ้สุดยอดเลย
ไม่ได้ไม่ได้
ยกแขนไหมดูหน่อยยกแขนไหมดูหน่อย
สู้สู้สู้
ผมทำให้ตกใจก็หายแล้วนี่
เออ
โอ้โอ้โหแข็งจังทำไมมันแข็งยังเจ็บไหมโอ้ยพอไปใจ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 
อ๋อมันไม่เจ็บแล้วเหรอมันอ๋อ มันไม่มีความรู้สึก
มันไม่มีความ
อ๋อ
เอาตังค์มาหน่อย
บอกตังค์มา
ให้หนึ่งหนึ่งพันหนึ่งพันนะ
หนึ่งพันอ่ะนี่ครับป้าแตนมอบให้อีกแล้วครับ
รู้ไหมว่ารู้ไหมว่าชอบอะไร
ใจสู้
ชอบที่เขาแบบเขาสู้
เขาสู้ค่ะ
แล้วเขาแบบไม่ไม่ได้เหงานะเขาไม่ได้เงียบไม่ได้เหงา
มีกำลังใจที่ดี
ใจ
กำลังใจดี
ค่ะค่ะ
ใช่
ให้ให้เป็นกำลังใจค่ะ
โอ้ยดีใจดีใจ
สู้ต่อไป
สู้ต่อไปนะ
ค่ะ
เดี๋ยวก็หาย
เวลา
เออ
มันมันมีอย่างหนึ่งนะคนเรา
ถ้าเราหายเราดีแล้วเราจะไปช่วยคนอื่น
เขามีกำลังใจนะ
โอเค
เราก็ควรจะเสริมเขา
มีกำลังใจเต็มเปี่ยมเลยนี่เฮ้ย
สู้สู้ใจดีนะเมียไม่รักแม่รักสุดยอดเลยต้าหนูต้า
ใช่ค่ะ
โอเคโอเคโอเคค่ะไปแล้วก็
มาเดี๋ยวขออนุญาตนะครับไปก่อนนะครับไปแจกที่อื่นก่อนขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะคะขอบคุณป้าแตนค่ะ
สู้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 
โอ้มีรถอยู่
ไอ้ทางไงอบตก็ให้มาพอ
อ๋อเอาต่อให้มา
เอาไงพนักงานจังหวัดเอาขอให้ทางอบตแก้วขอ
เป็นรถเข็น
อ๋อมีหน่วยงานไหนบ้างกรมนจังหวัด
ครับแล้วก็มีพชจังหวัด
อบตบ่อแก้วพัฒนาชุมชน
ติดป้าย
แล้วก็อะไรอีกอะ
ของพ่อมาของไอ้จังหวัดสกลนครนะครับ
กรมมณฑลทหารบกที่มณฑลทหารบกด้วยก็มาช่วยกันหลายหน่วยงานเนาะแล้วอนนท์อีกอะอะไรเดี๋ยวขอขออ่าน
อ๋อมีมี
ให้หมดให้หมดอบตบ่อแก้ว
อบตอบตบ่อแก้ว พัฒนาชุมชน กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กรมทหารราบที่สามแล้วก็กรมนจังหวัด
เอาที่มาร่วมนี่นะเพราะที่มาร่วมทำบ้าน
อืม
กรมนคือกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร
นะก็มาจากหกหกหน่วยงานนะฮะที่ให้ความช่วยเหลือในการสร้างบ้านนะครับ
ทุกจังหวัด
ก็เอาไอ้เจ้าที่อบตเนี่ยเป็นคนประสานเรื่องให้ทุกอย่างครับ
ของงบประมาณมา
โอ้ไม่ได้ดูผักเขาดิ
แล้วผู้ใหญ่ก็มาดำเนิน
ดูดูต้นหอม
ไปดูผักหลังบ้านค่อยเด้อ
เหรอโอ้
ไปดูผักหลังบ้านค่อยก็งามเหมือนกัน
ดู ต้นหอมงามมาก
มักคือคุณเนาะมันมักได้เฮาใส่อัน
มันใส่ขี้วัวนั่นนี่
แม่พ่ออะไรอยู่ไหน
ปกติทุกอย่างแม่เป็นคน
สู้ๆนะครับสู้ๆมีอะไรก็บอกผู้ใหญ่นะครับ บอกได้ทุกเรื่องแหละแต่ได้ไม่ได้ก็อีกเรื่องหนึ่ง
บอกบอกผู้ใหญ่ไปก่อน
บอกผู้ใหญ่ไว้ก่อนนะ
ค่ะ
โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ไปก่อน
นะคะ
ครับ
อะไรอะไรโอ้ฟักทองลูกใหญ่มาก ฟักทองลูกใหญ่
ลูกใหญ่นั่นน่ะ
เต็มเลย
เยอะมากเลยอ่ะ
ลูกโตด้วย
เป็นสิบเลยอ่ะไม่น่าเชื่อฟักทองคือเดียวเป็นสิบออกลูกเป็นสิบ
มันขึ้นเองใช่ไหม
เป็นไงเยอะไหมเยอะอัศจรรย์ไหมเอาแป้งมาทาใบกันเลยเร็วๆ
หลังบ้านนะป้า
เดี๋ยวมันจะออกลูกเหมือนเขาไหม
เออ
บ้านไหนคะป้าบ้านไหนห้องเที่ยงหรือว่าดงประแดง
บ้านห้วยน้ำเที่ยงก่อนครับ
ห้องเที่ยงก่อน
เพราะเพราะว่าจะพักท้องเพราะไปลุงบันแดงเขามีกับข้าวให้กินอีก
อ๋อ
อย่างนี้ต้องไปด้วยนี่ไอ้เป็นกิจภารกิจเซ็นรับรองให้เขาก่อนก็ได้
ภารกิจ
เขาโทรตามเมื่อกี้นะครับว่า
เบาๆก็ได้ไปส้มตำก็โอเคนะ
ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณครับนะฮะผู้ใหญ่ปานนะฮะไปมีประชุม มีประชุมเลือกตั้ง
แล้วมันยังมีผล
ใช่ไหมวันนี้ประชุมเลือกตั้งหรือประชุมเรื่องอะไร
ประชุมไม่ไอ้ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับพี่
อ๋ออ๋ออ๋อนั่นแหละเอ่อ
รณรงค์ซื้อสิทธิ์ขายเสียงครับพี่
ครับรณรงค์ไม่ซื้อสิทธิ์ขายเสียงนะฮะ
ปุ๊ปุ๊ประตูรถประตูรถปุ๊ประตูรถปิดหน่อย
ขอบคุณนะครับสำหรับคืนนี้สวัสดีครับ